เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับเป็นมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับนับถึงวันนี้เนี่ยมีผู้ลงทะเบียนไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านคนนะครับวันนี้ลองมาเช็คดูสิครับว่าเราอยู่ในกลุ่มบุคคล สี่ กลุ่มนี้หรือเปล่า ซึ่งเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากกระทรวงการคลังว่าถ้าใครเป็นกลุ่มบุคคลอยู่ใน สี่ กลุ่มนี้นะครับจะไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนเดี๋ยวลองมาเช็คดูนะครับว่าตรงกับเราหรือเปล่านะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยหลังจากที่ประชาชนได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เสร็จสิ้นไปแล้วและได้รับการยืนยันว่าส่งข้อมูลถูกต้องให้รอผลการตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลกลับไปยัง เอส เอ็ม เอส ที่ได้ลงทะเบียนไว้โดยไม่ต้องติดต่อกลับมาที่หน่วยงานของรัฐซึ่งตรงนี้นะครับยอมรับว่าจะต้องใช้เวลาตรวจสอบอย่างเร็วที่สุดภายใน เจ็ด วันทำการเพราะคาดว่ามีผู้มาลงทะเบียนประมาณ สิบ ล้านคนแต่ล่าสุดตัวเลขไปที่ ยี่สิบ ล้านกว่าคนแล้วตรงนี้อาจต้องใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าเดิมนะครับทั้งนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือนจะจ่ายเป็นรอบเดียวนั่นหมายความว่าใครที่ได้รับเงินช่วยเหลือก็จะได้เหมือนกันหมดส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับในรายที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หากยืนยันได้ว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจริงก็จะจ่ายครบนับตั้งแต่เดือนที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับสำหรับงบประมาณที่เตรียมไว้ในโครงการนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทก็เพียงพอที่จะจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เก้า ล้านรายซึ่งหากมีผู้ผ่านคุณสมบัติเกินกว่าที่คาดไว้ สาม ล้านรายกระทรวงการคลังก็เตรียมของงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้ยอมรับว่าตัวเลขการลงทะเบียนจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากเดิมไม่ได้รวมในส่วนของลูกจ้างประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ไว้ซึ่งมีอยู่กว่า หก ล้านรายแต่ในจำนวนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับผลกระทบในเรื่องของรายได้ทั้งหมดนะครับสำหรับเกณฑ์การพิจารณานะครับว่าใครจะได้รับสิทธิ์ก็มี สาม เกณฑ์ใหญ่ๆนะครับมาทบทวนนิดนึงนะครับ หนึ่งก็คือจะต้องเป็นแรงงานลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระเช่นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ร้านก๋วยเตี๋ยวค้าขายเป็นต้นนะครับแสดงว่าจะต้องมีงานทำในข้อที่สองต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมส่วนสถานประกอบการขนาดเล็กมีลูกจ้าง สองถึงสาม คนเช่นร้านนวดแผนโบราณถ้าร้านถูกปิดแรงงานที่ทำงานในร้านนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา สาม ท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไร จะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ที่เป็นตัวเงิน เพราะมาตรการเป็นการชดเชยรายได้ที่หายไปจากโควิด ในเรื่องของข้อมูลเนี่ยนะครับ จะต้องชี้ให้เห็นว่าท่านถูกให้ออกหรือตกงาน รายได้หายไปจากงาน หรือว่าถูกลดวันทำงาน ถูกลดเงินเดือนลงก็เข้าข่าย หรือสถานประกอบการถูกปิดบางกลุ่มอาชีพที่ชัดเจนว่าได้รับผลกระทบ เช่นแท็กซี่ คนอยู่บ้านมากขึ้น ทำให้ลดการเดินทางลง ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจน จะมีการติดต่อสื่อสาร เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับกลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกัน คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าเราอยู่ใน สี่ กลุ่มนี้หรือไม่ หนึ่ง คือผู้ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้าน แต่ว่าได้เงินเดือนเท่าเดิม ก็หมายถึงว่าไม่ต้องเดินทางไปทำงานที่สถานที่ทำงาน แต่ยังได้เงินเดือนเท่าเดิมโดยทำงานที่บ้าน ตรงนี้ไม่ได้รับนะครับ สอง กลุ่มที่ยังทำงาน แต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิม ก็คือยังทำงานอยู่แล้วก็ได้รับเงินเดือน สาม กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปี หรือตกงานมานานแล้ว ก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ และ สี่ กลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อน ในช่วงมีการระบาดของโควิด ตรงนี้ก็ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ เพราะไม่ได้ถูกปิด เพราะมาตรการนี้ เพราะฉะนั้นใน สี่ กลุ่มนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าหลักใน สี่ กลุ่มนี้ ก็จะไม่ได้รับเงินชดเชยนั่นเองนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ